เข้าใจมาให้อีกต่างหากโอ้โหนะครับผมขอต้อนรับนะครับผมขอต้อนรับ เอ่อเพื่อนๆนะ ทุกท่านเลยนะครับผม เข้ามาชมไลฟ์สดรีวิวนะเออวันนี้อยู่ที่แปลง แปลงเจ็ดไร่นะครับผมเจ็ดไร่กับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับผมนู่นแหละมันสุดดงกล้วยนู่นแหละนู่นแหละนะครับผมเลาะทิวไปนู่นแหละเนี่ยแปลงเขียวๆนี่แหละเพื่อน เนาะสุดแปลงเขียวๆนี่แหละนะครับตามขอบคันนานี่แหละ นะครับผมไร่ละสี่แสนเจ็ดนะครับมันมีสองโฉนดนะสามไร่หนึ่งงานเอ่อกว่าสามไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวากับสามไร่สามงานกับอีก ห้าสิบห้าตารางวามั้งเออยี่สิบสามตารางวาเออยี่สิบสามตารางตารางวากับห้าสิบห้าตารางวา เออสองแปลงนะครับผมขายยกก็ได้ขายแยกก็ได้เพื่อนแปลงนี้นะนะครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมแปลงนี้อยู่ใกล้ๆกับวัดหนองจิกจิกจิก <laughs> อยู่ใกล้กับวัดหนองจิกนะครับผมเนี่ยติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับคุณร้านค้านานานะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับผมเพื่อนๆครับเข้ามาแล้วก็ฝากนะครับผมกดเข้าจอเข้าใจหรือว่าจะกดติดตามนะครับหรือจะกดแชร์กด repost นะครับผม